ปัจจุบันเราอยู่ในยุคที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีต่างๆ มากมาย ที่ก่อให้เกิดความสะดวกรวดเร็วในการใช้ชีวิต กลุ่มของพวกเราได้ทำการยกตัวอย่างวิถีชีวิตในยุคดิจิทัลมา 4 ด้าน จะมีด้านอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
ความบันเทิง 1. Netflix YouTube สามารถผ่อนคลายได้ด้วยการดูซีรีส์หรือดูภาพยนตร์ 2. Facebook สามารถเป็นแหล่งประชาสัมพันธ์และติดตามข่าวสารได้ 3. LINE สามารถติดต่อสื่อสารกันได้สะดวกยิ่งขึ้น ผ่านทางการแชท การโทร และการวิดีโอคอล 4. Spotify SoundCloud เป็นแอปพลิเคชันสำหรับการฟังเพลงหรือการฟังพอดแคสต์
ส่วนด้านการศึกษานะคะ ตัวอย่างเช่น Zoom สามารถใช้เรียนออนไลน์ได้ทีละหลายๆคน Google ช่วยในการสืบค้นข้อมูลต่างๆ ได้อย่างกว้างขวาง อีบุ๊กสามารถลดต้นทุนและทรัพยากรในการผลิตได้ และสามารถใช้งานได้อย่างสะดวกสบายค่ะ ส่วน Microsoft นะคะ ตัวอย่างเช่น Microsoft Word สามารถใช้ทำรายงานได้ Microsoft PowerPoint สามารถใช้ทำสื่อการนำเสนอรูปแบบต่างๆ ได้ค่ะ
ด้านธุรกิจแบ่งออกเป็นสองส่วนคือ การซื้อขายและการบริการค่ะ การซื้อขายตัวอย่างเช่น Shopee และ Lazada ประโยชน์คือมีความปลอดภัย Mobile Banking ช่วยลดต้นทุนในการผลิตและไม่เสียค่าธรรมเนียม ส่วน AR หรือ AI Technology ได้ทดลองสินค้าก่อนตัดสินใจซื้อ และมีการจัดการอย่างเป็นระบบ การบริการตัวอย่างเช่น Grab และ Foodpanda ประโยชน์คือช่วยประหยัดเวลา ส่วน Kerry และ Thailand Post สามารถติดตามพัสดุได้
ต่อมานะคะ ก็คือด้านสุขภาพค่ะ เทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องได้แก่ Smart Watch Smart Watch นะคะ ก็จะเป็นนาฬิกาที่สามารถเก็บข้อมูลด้านสุขภาพต่างๆของเราได้ ไม่ว่าจะเป็นอัตราการเต้นของหัวใจ หรือว่าปริมาณออกซิเจนในกระแสเลือดค่ะ แอปต่อมามีชื่อว่า Water Time เป็นแอปที่ช่วยให้ดื่มน้ำได้ตามเป้าหมาย เพื่อสุขภาพที่ดีของเราค่ะ แอป MyFitnessPal ก็คือแอปที่ช่วยเราวิเคราะห์และคำนวณแคลอรี่จากการทานอาหารและออกกำลังกายค่ะ แอปสุดท้ายมีชื่อว่าแอปรักษา เป็นแอปที่สามารถปรึกษาหมอผ่านช่องทางออนไลน์ได้